Let's go.
I go crazy, I do it on the daily. They treat me really nicely, they buy me all these ices. Dolce and Gabbana, Fendi.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะสมกับเด็กหรือผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องเอวาอีกเช่นเคยกับค่ายเกมวาม่านะจ๊ะ อยู่กับเกมยิงปลาภาค4เช่นเดิมเช่นเคยเนาะเป็นที่น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วเนาะกับเกมยิงปลาภาค4ของเรานะ วันนี้เราก็มาในทุน 3,183 บาทนะจ๊ะพี่ๆวันนี้มาเจอกับพี่ฟินิกซ์นั่นเองนะ จะยังไงวันนี้ โอ้โห เข้ามาเพื่อนแจ็คพอตแตกนะทุกคน โอ้โห เข้ามาเจอจังหวะเกมที่วุ่นวายเหลือเกินทุกคนเอ๋ย ไม่รู้ว่าใครได้อะไร ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้ว จังหวะนี้เต็มจอเลยทุกคน โอ้โห ทำไมด่านนี้มันยุ่งเหยิงอะไรขนาดนี้เนาะทุกคน อ้าว วันนี้เราก็มาในทุนที่ค่อนข้างเยอะเนาะ ไปที่ bet เท่าไหร่ดี 30ละกันเนาะพี่ๆวันนี้ทุนมา 3,000 ไปที่ bet 30 ขอให้รวย ขอให้รวยนะวันนี้ขอให้ได้กำไรละกัน นี่น้องปูคอนไฟฟ้าตัวแรกของเรานะทุกคน ยังไงลูก 300 บวกไปเลยนะ ถึงไหมอาลุ้นสิ ว่าจะถึงไหม โอ้โห เกือบ 400 ไม่เกินจริง ไม่เกินจริงเลยอันนี้ แต่อย่างที่บอกนะว่าไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะ แต่อย่างน้อยเราก็ได้ 393 บาทใช่นะ ดอกเมื่อกี้ ถือว่าเยอะเลยนะพี่ๆวันนี้น่าจะไม่เล็งพี่ฟีนิกซ์นะทุกคนขอข้ามไปก่อน เล็งเป็นน้องปูแล้วกันหลักๆวันนี้ ช่วงนี้หากินกับปูไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าค่อนข้างได้กำไรดีอยู่ อย่าไปโลภมากนะ โอ้โห น้องปูตัวนี้ได้มา 168 บาทนะจ๊ะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ สำหรับพี่ๆคนไหนที่รับชมคลิปน้องแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะจ๊ะ กดไลค์คลิปให้ด้วย กดติดตามช่องกดไลค์คลิปนะ กดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะจ๊ะ นี่น้องปูสวรรค์ว่ายังไง โอ้โห แลดูวุ่นวายนะทุกคน ในด่านนี้ 363 บาท โอ้โห อะไรเป็นอะไรไม่รู้เลยอะจังหวะนี้ อะไรเป็นอะไรไม่รู้แต่ที่รู้เราได้กำไรมาแล้วนะทุกคนนะ ไปต่ออีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันเนาะ เหมือนดวงมันกำลังจะมา ดวงมาแล้วก็ต้องไปต่อนะ แต่ถ้าไปต่อแล้ว มันเริ่มไม่ work อะมันเริ่มจะแบบ กำไรที่เราได้มามันเริ่มถดถอยอย่างเงี้ยก็ให้พอนะจ๊ะไม่ต้องไปต่อนะ เล่นให้รู้ limit ตัวเองนะ นี่น้องปูสว่านมาแล้วจ้าเท่าไหร่เอ่ย โอ้โหโอ้โหดูทุกคนปืนไฟฟ้าเขาสู้กันว่ะ267 บาท วันนี้เกมมันค่อนข้างดุเดือดเหลือเกินพี่ๆ เกมดุเดือดมาก สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะที่เราจะทำขึ้นก็เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะให้ดูเพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะไม่แนะนำเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะจ๊ะให้ดูได้แต่ว่าให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะจ๊ะหนูๆดูได้แต่อย่าทำตามนะแต่ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจน้องจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นไว้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะเราแอบสอยพี่ฟินิกซ์มานะทุกคนได้มา300 บาทโอ้โห เอาตัวเดียวก็พอแล้วนะวันนี้ไปหาน้องปูดีกว่านะทุกคน ส่วนมากถ้าแบบได้ฟินิกซ์มาแล้วอะ ถ้าไปตัวต่อไปแม่งเหนียวทุกคนเราไม่ไปดีกว่าเรามาเปลี่ยน เป้าเป็นน้องปูดีกว่าเนาะ โอ้โหกะว่าจะให้ถึง 4,000 ทุกคนว่ามันจะถึงปะ ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆก็ได้กำไรแล้วนะพี่ๆ น้องปูคอนไฟฟ้าว่ายังไงขอสักหนึ่งดอก หนึ่งดอกสุดท้ายเร็วๆมานี่มามานี่มาโอ้โหมาไม่มามาไม่มาโอ้โหมานะทุกคน ปิดจบที่น้องคอนไฟฟ้าแล้วกันเนาะพี่ๆเนาะ โอ้ยแอบลุ้นแอบลุ้น จังหวะนี้ 462 บาทโอ้โหเป็นการตัดสินใจไปต่อที่ดีมากทุกคน 4,000 ช่ำๆเลยวันนี้บวกลบคูณหารแล้วน่าจะได้กำไรอยู่800 บวกกันนะทุกคนวันนี้เป็นการเข้าเล่นที่ได้ยอดที่พึงพอใจแล้วก็พอดีกว่าเนาะทุกคนเนาะวันนี้ก็หมดเวลาของน้องเอวาแล้วเอาไว้จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ